โรงเรียนบ้านห้างสูง เกตวัฒาประชานุเคราะห์ได้ดำเนินการเรียนการสอนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการดังนี้ ประการที่ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดี โดยมีการทำกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างสม่ำเสมอ เช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติ และสวดมนต์ไหว้พระ นักเรียนมีความศรัทธายึดมั่น และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา โดยมีกิจกรรมนั่งสมาธิหลังรับประทานอาหารกลางวันทุกวัน นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ และแสดงความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประการที่สองซื่อสัตย์สุจริต ผู้เรียนมีความประพฤติตรงตามความจริงทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ด้วยความซื่อสัตย์ไม่หาผลประโยชน์ในทางที่ไม่ถูกต้อง ประการที่สามมีวินัย ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนด กฎเกณฑ์ และระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนได้ ประการที่สี่ใฝ่เรียนรู้ ผู้เรียนมีความตั้งใจและพยายามในการเรียนรู้ รวมถึงมีความสนใจในการศึกษา และหาความรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ประการที่ ห้า อยู่อย่างพอเพียง ผู้เรียนมีความพอประมาณรอบคอบและมีคุณธรรม โดยครูจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในแต่ละรายวิชา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตได้ ประการที่ หก มุ่งมั่นในการทำงาน ผู้เรียนมีความตั้งใจและรับผิดชอบต่อการทำงาน มีความเพียรพยายามและอดทน พร้อมทั้งสามารถปรับปรุงและพัฒนาการทำงานด้วยตนเอง ประการที่ เจ็ด รักความเป็นไทย ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณี โดยแสดงออกถึงความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่า รวมถึงการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารอย่างถูกต้อง ประการที่ แปด มีจิตสาธารณะ ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน ชุมชนและสังคม พร้อมทั้งดูแลรักษาสาธารณสมบัติด้วยความเต็มใจ
นักเรียนโรงเรียนบ้านห้างสูง เกตวัฒถาประชานุเคราะห์ได้ดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ภายใต้ชื่อวินัยดีมีที่แถว โดยได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน โดยผลจากการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม วินัยดีมีที่แถว ปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนบ้านห้างสูง เกตวัฒถาประชานุเคราะห์ มีพฤติกรรมในการเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกเหนือจากโครงงานคุณธรรม วินัยดีมีที่แถวแล้ว โรงเรียนบ้านห้างสูง เกตวัฒถาประชานุเคราะห์ ยังมีโครงการที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอ เพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ได้แก่ กิจกรรมปลูกผักและกิจกรรมออมเงิน นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน ชุมชน และสังคม พร้อมทั้งดูแลรักษาสาธารณสมบัติด้วยความเต็มใจ